มึงจะเอาอะไรของมึง มึงจะถอยไปไหน แล้วมึงจะเอาอะไรมอมแมม เนี่ยมะขวิดมันก็อยู่ในเนี้ย เออ มึงก็เรียกมันเองดิ อ้าว มึงก็คุยกับมันเองนี่ มึงให้มันออกมาเองดิ อ้าว มึงก็ให้มันออกมาเองนี่มึงจะมาโวยวายกูทำไมมอมแมม นี่ไงมันอยู่ในเนี้ย มันอยู่ในนี้อ่ะเนี่ยๆออกมาแล้วนี่ดู นี่ไงมันอยู่ในนี้นี่ไง นี่ไงมันออกมาแล้ว